วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญเนื่องในวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 4 ที่ผ่านมา โดยได้ประกอบพิธีกรรมตั้งแต่ช่วงสาย ซึ่งคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์บทชัยมงคลคาถา ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายมตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรทาเคชิ สุมิดะ ได้นำกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรแก้วตาสุมิดะ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนกัลยาณมิตรทาเคชิ สุมิดะ จุดธูปเทียนหน้ารูปเหล่าผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และรับพรจากคณะสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ